สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย Channel ชัยมงคลครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาที่ คอกควายของคุณกิตและของเจนะ อีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าที่คอกของคุณกิตนี่มีเยอะนะครับเขาก็จะเปิดทีละแม่ เปิดทีละแม่นะครับ นี่ก็คือ ID Line นะครับ 0989880053 นะครับ ท่านที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับ อยากถ่ายคลิปนะครับ add ไลน์มานะครับ ถ่ายให้ฟรีนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ๊สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้จะเปิดแม่นี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับ
แม่สอนครับ
ชื่อแม่สอนเนาะอ่ะ
ครับ
แนะนำตัวก่อนนะครับ ลืม
ผม พุจิตครับ หนองแห้ว หนองกระทุ่ม อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับบ้านหนองแห้วเนาะ
บ้านหนองแห้ว
ครับหมู่ที่
หมู่ที่7
7นะครับบ้านหนองแห้วหมู่ที่7นะครับตำบลหนองกระทุ่ม
อำเภอทับทัน
อำเภอทับทันนะครับแม่นี้ชื่อแม่สอนเนาะ
ชื่อแม่สอนครับ
แม่ชื่อแม่สอนนะครับส่วนสูงวัดตะกี้เนี่ยได้เท่าไหร่ครับ
ได้138ครับ
รับประกันที่ 38เนาะ
ครับ ครับ
แต่อาจจะสูงกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับแม่สอนนี่อยู่ในท้องมีไหม
อยู่ในท้องเก้าเจริญครับ
ท้องเขาเจริญอยู่กี่เดือนครับ
2 เดือนกับ2 วัน
2 เดือนกับ2 วันเนาะหลอด
หมอจากกรมปศุสัตว์อำเภอทับทันตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ ผ่าน
อ๋อ
100%
หมอที่ผสมนี่ชื่อ
ชื่อหมอฤทธิ์ครับ
คุณหมอฤทธิ์นะครับโอ้โหหมอฤทธิ์นี่
ครับผม
เอาละมีหลอดมีใบครบเนาะ
มีบอดมีใบครบครับ
เรามีลูกติด
มีลูกติดเป็นลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้าเป็นเพศอะไรครับ
เพศผู้
กี่เดือน
ได้ไหม4 เดือน
ประมาณ4 เดือนได้
ประมาณ4 เดือนครับ
ประมาณ 4 เดือนนะครับ เดี๋ยวขอชมใบนะครับ
เพศผู้
ค่ะ
ขอชมใบหน่อยนะครับ
อันนี้ชมแก้วฟ้า
ตัวนี้คือลูกที่เกิดมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ลูก ตัวนี้คือลูกที่เกิดมาแล้วก็ มีหลอดนะครับมีหลอดแล้วก็ หลอดใบ นี่คือหมอฤทธิ์นะครับ วันที่อันนี้คือวันที่9 ธันวาคม 63นี่คือเกิดหรือว่าทับเนาะ
สองทับค่ะ
63 ทับ
63 ทับนะครับ แล้วนี่ก็คือแม่คือพ่อนะครับ แก้วฟ้านะครับลูกแก้วฟ้า คือเกิดมาแล้วได้4 เดือนนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมลูกนะครับอ่ะแล้วทีนี้ที่อยู่ในท้อง
ครับเกิดมาแล้วครับ
ก้าวเจริญ
ตัวนี้คือก้าวเจริญนะครับคือก้าวเจริญ ทับเมื่อวันที่24 พฤศจิกายน 64นะครับ นี่คือชื่อแม่สอนนะครับแม่สอน นี่ ทับเก้าเจริญไว้นะครับ อยู่ในท้องนะครับ2 เดือนกับอีก2 วันใช่ไหม
ครับหมอตรวจผ่านเรียบร้อยครับ
โอ้แล้ว
ชัวร์ 100% ครับ
100% ติดนะครับ
ครับ
วันนี้จะเปิดแม่สอนเท่าไหร่
220,000ครับ
220,000นะครับท่านผู้ชมครับ 220,000
เป็นควายเก่าควายเหล่า ให้ลูกทุกปีครับผสมติดง่ายหลอดเดียวติด
แม่สอนเนี่ยนะ
ครับครั้งเดียวติดเลยครับทั้ง2ตัวเลยที่ทับมา
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เลี้ยงมา3 ปีแล้วครับ
แม่สอนเนี่ยให้ลูกกี่ตัวแล้วพอจะเดาออกไหมครับ
ประมาณ4ตัวน่าจะตัวที่5ในท้องครับ
4และตัวที่5ในท้องเนาะ
ครับ
เรากอก็เป็นยังไงครับ
ควายที่อุทัยนะครับที่หนองกังดงนี่ครับ
โอ้ควายมาจากหนองกังดงอุทัย
ครับผม
ท่านผู้ชมครับคือควายอุทัยเนี่ย หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่าควายเก่าละอุทัยเนาะ ก็คือผมสอบถาม คนเฒ่าคนแก่นะครับเขาบอกว่า เป็นควายที่เลี้ยงมาเป็นสายพันธุ์ของอุทัยนี่นะครับไม่ได้เอาสายพันธุ์อื่นมาปนนะครับ มันก็มีนะครับที่คนเฒ่าคนแก่เขาเลี้ยงเขาไม่เปลี่ยนสายเลยเขาเลี้ยงอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ควายอุทัยเนี่ยก็จะมีอัตลักษณ์ โดดเด่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถุงเท้าจะเป็นอ่องเป็นตาแต้มแต้มจ้ำนะครับมีสายเลือดของควายป่าลงมาด้วยเขาบอกงั้นนะ
เล็บสวย
เคยไปเลี้ยงตามภูเขาตาม ชายภูเขานะครับแล้วก็มีควายป่าลงมาทับผสมนะฮะ เราก็เล่ากันมาแบบนี้นะครับ ก็เลยมีคำพูดที่ว่าเป็นควายเก่าเหล่าอุทัยเนาะ
ครับ
แม่สอนนี่ก็ เปิดไว้ที่220,000นะครับ
ครับผม
อันนี้ลูกเขาจะไหมเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ครับเป็นเพศผู้นะครับ เป็นเพศผู้ เป็นลูกแก้วฟ้านะครับอายุ4 เดือน นี่ โอ้โหน่ารักครับ
หมอผสมคนเดียวกันครับหมอฤทธิ์
หมอผสมคนเดียวกันนะครับคือหมอฤทธิ์นะครับ อายุ4 เดือนนะครับแต่สำหรับแม่นี่ก็สูงที่รับประกัน138นะครับ
ครับ
อาจจะสูงกว่านั้นนะครับอาจจะสูงกว่านั้นเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยคือรับประกัน38
ทับติดง่าย หลอดเดียวติด
โอ้แสดงว่ามดลูกดีครับถ้าทับติดง่าย
ครับ
บางตัวก็ติดยากหน่อยหรือไม่ก็ จับสัตว์ยังไม่แม่นพอ
ครับ
220,000นะครับ
ครับผม
เชื่องไหมครับแม่เนี่ย
เชื่องมากเลยครับ
ไม่ดุนะ
ไม่ดุครับไม่ดุ เด็กเลี้ยงได้ผู้ใหญ่เลี้ยงดี
<laughs> เออจุงวนหน้าไปอย่างนี้ โอเคโอเคครับ จะได้ถ่ายทางท้าย เอาละครับแม่แสนนะครับกับลูกโอ้ยไม่ใช่แม่แสนแม่
แม่สอนครับ
สอนนะครับกับลูก ลูกอายุ4 เดือนนะครับเป็นลูกของแก้วฟ้าอยู่ในท้องก็คือ
ก้าวเจริญครับ
ก้าวเจริญนะครับติดแน่นอนนะครับ 100% นะครับ2 เดือนกับอีก2 วันแล้วครับ
หมอกรมปศุสัตว์ทับทันตรวจครับ
ครับ อ่ะ
คนผสมคนเดียวกัน
อ่ะเรามีอีกแม่หนึ่ง
ครับ
มีอีกแม่หนึ่งนะครับ ก็คือแม่นี้ใช่ไหม
ครับ
แม่นี้ค่ะ
แม่นี้เนาะ
จูงออกไปทางไหน
อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับจูงมาตรงนี้ก็ได้ครับแม่นี้ชื่อแม่อะไรนะ
ไม่งามครับ
ชื่อแม่งามนะครับแม่นี้ก็ ส่วนสูงเราวัดได้ที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้นะ
35
135นะครับรับประกันที่135นะครับ35 36
เนี่ย
<coughs> แม่งามเนี่ยมีลูก อันนี้คือลูกตัวโตเขานะ
ครับผม
เขามีลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
น่าจะประมาณ3ตัว
3 ตัวเนาะแต่ตอนนี้มีอยู่2
ครับ
ตัวนะครับอันนี้คือตัวโตเป็นเพ
มีอยู่2 ตัว ผู้ครับ
ศผู้นะครับแล้วก็มีตัวเล็กออกได้กี่วันแล้วครับนะ
น่าจะได้อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เป็นลูกของ
ลูกคุมพ่อคุมฝูงครับ
พ่อกรมฝูงนะครับติดท้องแม่
ติดท้องแม่มา
ติดท้องแม่มาตัวนี้คือเพศผู้อายุเท่าไหร่เพศผู้เนี่ย
น่าจะได้ขวบแล้วครับ
ประมาณขวบได้น้องพอดี
ครับได้น้องแล้วครับเห็นหน้าน้องแล้ว
โอ้โหนี่คือแม่งามนะครับสวยครับ อัตลักษณ์ครับอัตลักษณ์มีตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่อง2 อ่องนะครับ แข้งขาสวย แม่งามกับลูกทั้งหมด3ชีวิตเนี่ยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้115,000ครับ
115,000 บาทนะครับท่านผู้ชม 115,000 บาทครับ ท้ายสวย ตอนนี้ก็ให้นมลูกอยู่นะครับถ้า อ้วนขึ้นมาเท่านั้นนี่โอ้โหแม่นี้ไม่ธรรมดา ให้เขากินน้ำเขาหิวน้ำป่ะนะ
หิว
กินน้ำเลย
กินฟางแล้วหิวน้ำ
<laughs>
เอา
นี่นะครับตัวนี้คือลูกตัวโตเขานะครับอายุประมาณขวบหน่อยๆหนึ่ง เป็นเพศผู้นะครับ แม่งามนี่ส่วนสูง135นะครับ รับประกัน135ให้ลูกแล้วประมาณกี่ตัวนะลืมละประมาณ
ประมาณ3ตัว
3ตัวนะครับตัวอยู่ในท้องตัวที่4เนาะ
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
ตัวที่4นะครับให้ลูกออกมาแล้ว3ตัวนี่คือลูกตัวเล็กนะครับเป็นเพศเมีย เป็นพ่อคุมฝูงนะครับโอ้โห ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนเหมือนกันครับตัวนี้
ครับ
<laughs> เป็นเพศเมียนะครับเกิดได้ประมาณสัปดาห์หนึ่ง100,000เท่าไหร่นะ
115,000ครับ
115,000นะครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์
0640063653ครับ
ครับคุณกิตนะครับ
ครับ
นี่3ตัวแล้วครับมารวมกันแล้ว
ลูกอย่างหนาเลยครับ
อีกสักเดือน2 เดือนก็ ขึ้นทับอีกแล้วเนี่ย
ครับ
น่าจะลูกถี่เหมือนกันนะเพราะว่าลูกดูลูกตัวนั้นก็
ใช่ ครับ
กับลูกที่เกิดมาเนี่ยก็น่าจะปีละลูกกับแม่เนี้ยเนาะ
ครับ ผมเห็นแล้วผมเลี้ยงอยู่เนี่ย ไม่ถึงเดือนเป็นสัตว์แล้วครับออกมา
ครับผม ท่านผู้ชมครับ แม่สอนนะครับเท่าไหร่นะ
202,000ครับ
220,000นะครับพร้อมลูก ลูกแก้วฟ้าอยู่ในท้องก็มี
ก้าวเจริญ
ก้าวเจริญแล้วก็แม่งามก็มีลูกติด2ตัวนะครับ110,000เท่าไหร่นะ
แม่งาม 115,000ครับ
115,000นะครับท่านผู้ชมครับ เอาละฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ